ตอนนี้ป้าป่วยนะ นอนอย่างเดียว เออ ได้
ผมชื่อประสิทธิ์แซ่เบ๊อายุเจ็ดสิบสามปีชื่อเล่นว่าลุงจ้อยห้าสิบหุ้นครับทุกวันนี้ก็เป็นเจ้าของไร่บุญประสิทธิ์ว่าลุงจ้อยห้าสิบหุ้นนี่รู้จักหมดลูกเด็กเล็กแดงมาถึงตรงนี้ก็ผ่านเรียกว่าผ่านมาเยอะผมสู้น่าดูผมไม่เคยถอยหรอก <laughs> ตอนที่มาตอนพศไอ้สองแปดนะผมมีรถเครื่องแก่ๆอยู่คันเดียวแหละ หมาก็ไม่มีบ้านหรอกไปถางคนต้องไปชิกนอนอยู่คนเดียวเป็นเดือนๆเลยแล้วเพิ่งจะมาปลูกบ้านแล้วเข้ามานั่นแหละพศสามศูนย์ผ่านมาทุกอย่างเคยไม่เคยนอนบ้านลองทีนอนในป่าเป็นเดือนๆดับตะเกียงกินข้าวก็เคยปลูกทุกอย่างแหละ <laughs> ปลูกสับปะรดปลูกยางปลูกขนุนปลูกสตอ <laughs> ปลูกกล้วย ก็เมื่อก่อนผมไปจ้างเขามาไถที่นะปีนึงหมดสองแสนสามแสนไม่ทันใจซื้อเองดีกว่าสบายใจนะ <laughs> ไปจ้างเขาปีนึงสองแสนสามแสนก็ไม่ทันใจตั้งให้มาไถที่โอ้ยผัดไปเป็นเดือนต้องคนขับรถไถเป็นซื้อได้ดูแลได้ถ้าคนขับไม่เป็นไม่ต้องไปซื้อผมก็เลือกยอนเดียเพราะว่าการใช้งานมันดี ยอนเดียคันใหม่ผมก็เลือกซื้อจากไทยไทยแทรกเตอร์คุณบอยเขาดูแลดีและบริการดีด้วยผมบอกให้คุณบอยเขาจัดอุปกรณ์ให้ติดใบผานที่ดีที่สุดมาให้ผมเลยเลือกใบผานตาม้าบินคนใช้งานอยู่กับรถไถมาตั้งสี่ห้าสิบปีแล้วก็ต้องรู้เพราะที่เยอะเราก็ต้องเอาอุปกรณ์ดีๆ ก็สู้ทุกวันนี้เพื่อให้ครอบครัวเรามีกินมีใช้ภูมิใจที่ว่าเราทำด้วยกับมือของเราเองจนสำเร็จมาสร้างเนื้อสร้างตัวมาได้จนขนาดนี้เรายืนได้แล้วเราค่อยๆไปเราอย่าไปก้าวก้าวยาวเกินเดี๋ยวมันจะล้มได้เราไม่ต้องไปร่ำรวยถึงขนาดไหนเราเอาพออยู่ได้สบายๆไม่เป็นหนี้เป็นสินเขาก็ดีแล้วตอนหนุ่มตอนสาวต้องทำมาแก่แล้วพอแก่แบบลุงเนี่ยไม่ต้องทำแล้วสบายคือว่าทำมาเยอะแล้วถ้าคนที่ไม่ทำเอาไว้ตอนหนุ่มๆมาพอแก่แบบนี้ยังต้องดอกดอกไปรับจ้างเขาไม่รับจ้างก็ไม่มีกินอ่ะใช่ไหมมันลำบากนะคิดว่าคนรุ่นหลังจะเข้าใจ